โอ้โห
ไปกันแล้ว
ไปไหนครับพี่กัส
ฮะ วันนี้ไป test drive หน่อยรถเข้ามาใหม่ครับพี่ตั้ม
ว้าย
นี่เราอยู่ในไหนเนี่ย
ทายกันหน่อยดีกว่าไม่เห็นโลโก้ Honda แล้ว
เออ เออ
Honda Civic เอฟ บี ครับผม
เอฟบี เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะพี่ตั้มนะ
โอ้ต้องบอกว่าเป็นยอดนิยมอมตะ ตลอดกาล
ลองรอ เบอร์หนึ่งเนี่ยผมให้ เอฟ ดี ก่อน
อ่ะ
เนาะ ลองลงมาก็ตัวนี้แหละนะครับ
ไม่เกี่ยง คนที่ search หามากที่สุดนะพี่กัสก็คือ Civic เอฟ
ใช่
ดี เนาะนางฟ้าเนาะ
เอฟดีอ่าป้ายแดงเกือบล้าน
อัน เอฟดี อืม
นะครับ เอฟ บี ตัวนี้ป้ายแดงเกือบล้าน
ไปเอฟ ดี
พอมาตอนเนี้ยเราอยู่ประมาณ สี่แสน
อื
คนเริ่มนิยมละนะครับ
ม ครับ
ด้วยโฉมนะครับ ก็แต่งซิ่งเนี่ยโคตรสวย
สี่แสนนี่ผ่อนประมาณ
นะครับ
แปดพัน กว่าบาท
ใช่ แปดพันเท่านั้น
สบายเลย อ่า
สวยเสร็จไม่เท่าไหร่ภายในสวยกว่า เอฟ ดี
อ่า
นะครับ แต่ยัง
มีจอสองจอด้วย
ใช่นะครับแต่งแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
ใช่ไหม ยุ่นนิดนึง
นะ แต่คันนี้พี่ตั้มเรานั่งอยู่ไม่ใช่ เอฟ บี ธรรมดาฮะ
เป็นตัวไหนครับพี่กัส
E MODULO หายากมากๆใช่
โอ้โห จุดสังเกตดูยังไงครับพี่
จุดสังเกตอันนี้ก่อน
ครับ
ของแท้พี่ต้องมี serial number
อ๋อ อ๋อ นี่ไง นี่ไง
อ่า
นี
อันนี้เราไม่ได้ทำมานะฮะ
่ นี่เป็นเพจมาจากโรงงานเลยใช่ไหมพี่กัส
นะครับ ใช่ฮะ มีไม่กี่คันในประเทศฮะ
ครับ
ซึ่งออกอยู่ปีเดียวเท่านั้นคือปีสองพันสิบสาม
โอ้
ใช่นะครับสิบสามสิบสี่
อ๋อ นี่ ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย
ใช่ นี่เป็น serial ของของ MODULO แท้นะครับ
มันหายากจริง หายากจริง อืม
คันนี้ได้มาอีกกับจอ Android
โอเค มีจอ Android หน้าจอสัม่ผัส
ใช อ่า นี่ Sumo Car ใส่ให้นะฮะ
แหมเป็นไง โอเค
อ่า Sumo Car ใส่ให้กับกรอบที่แบบลงตัวนะครับไม่มีรอยเว้า
โอ้ สวยมากเลยอะเรียบร้อย
ใช่ เบาะก็ไฟฟ้าแล้วฮะตัวนี้
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ใช่ ภายในเบาะหนังสีดำ
โทนดำทรงสปอร์ต
นะครับ ใช่ ดูท่านั่งของผมครับพี่ตั้ม สบาย สปอร์ต พวงมาลัยก็มากับ multifunction
อันนี้ล่ะพี่แก๊ส ตัว tweeter เนี่ยลำโพงเนี่ยมาจากโรงงานเลยไหม
อ่ะนะฮะ โรงงานฮะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยฮะ
โอ้สวยเนาะ
อ่า หรือเปล่า
อืม
<laughs> มาจากโรงงานเหรอฮะ
โรงงาน Honda
ตัดออกด้วยนะฮะ <laughs> Cruise Control ก็มานะครับบลูทูธพวงมาลัยก็มี
โอ้โห พวงมาลัย multi นะครับ
เรียกว่า ครบ
cruise control ด้วย
นะครับ นี่แหละถึงบอกว่าทำไม เอฟ บี เป็นยอดนิยม
ยอดนิยม
ต่อจาก เอฟ ดี
อืมอืมอืม
นะครับโดยปีรถอายุรถราคาจับต้องได้
อ่า
ออปชั่นเพิ่มมาเยอะ
ภายในสวย
ใช่นะครับ
ภายในสวยตามแบบฉบับ Honda เลยนะครับ
อ่า เป็นไงพี่ตั้มนั่งแล้วรู้สึกเออที่รถโหลดทำไมแบบ ไม่กระด้างไม่อะไร
รู้สึกว่าซิ่งด้วยสบายด้วยอ่ะ
ใช่
อืม
เออ ไม่กระด้างพี่ เพราะคันนี้ผมบอกเลย สี่ต้นเป็น Tein
อ๋อโช้คใส่
อ่า
Tein แล้ว
ใช่ ของแท้
strut ปรับเกลียว
ใช่
โอ้โห ยอดนิยม
ก็เลยว่าเฮ้ย รถโหลด รถซิ่งทำไมแบบดูยังนิ่มอยู่นะครับ
ของคู่บุญกันเลยนะ
อ่าพาผู้หญิงนั่งเนี่ยสบายสบายเลย
โช้ค Tein กับ Honda เนี่ย
ถึงเราแต่งซิ่งเราแต่งแค่สวยพี่ตั้มคันนี้ผมบอกเลยนะครับ
อ่า
ได้ท่อใบหนึ่งแต่เครื่องเนี่ยเดิมๆนะครับ
ครับ โอเคเน้นใช้งานสบายๆเนาะขับไม่ยากมาก
ใช่รถก็เดิมๆ ใช่
อืม
มากับล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด
โอ้ ขอบ สิบเจ็ด ด้วย
สี่ยี่แปด
อืม
นะครับ ไฮไลท์รู้แล้ว
หล่อและแรง
ฝาคาร์บอน เอ้ย <laughs> เล่นมุกเล่นมุก
คาร์บอน ผมไม่รู้ว่าว่าคาร์บอน
<laughs> ฝาคาร์บอน
นั่นหรือคาร์บอนอ๋อ คาร์บอน
คาร์บอนของอากานะ
ถึกโป๊ะ
เออผมเล่นมุกต้องตบเลยใช่
ยอดนิยม
<laughs> แกว่าข้างหลังนั่งสบายไหมฮะตากล้อง
สบายครับ
สบายเนาะ
อืมมันแต่งตัวธรรมดาไงครับพี่ใจ
Modulo เนี่ยผมบอกเลยได้ชุดแต่งรอบคันนะครับตัวสเกิร์ต
มี part รอบคัน
ใช
สเกิร์ตห่น้าหลัง
ใช่ ตัวนี้คือได้มาก็เข้าเข้ากับตัวท็อปหมดแหละ
สปอยเลอร์หน้าหลัง สเกิร์ตข้างซ้ายขวา อ่า
นะครับเนาะแต่ว่าได้ชุดแต่ง Modulo
ก็คือตัวท็อป ตัวท็อปเป็นตัว E E
อีอ่าใช่ใช่
ถูกไหม อ่าดิจิตอล
ใช่ แต่เนี้ยเป็น Modulo คือได้ได้ชุดสเกิร์ตนะครับ เป็นชุดแต่งนะครับ
นี่ดูดิ เพิ่งสังเกตนะว่าเขามี
อ่า
serial number ด้วยอ่ะ
มีหนึ่งพันคันครับพี่ตั้ม
หนึ่งพันคัน คันนี้เป็นคันที่
ใช่ สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
ของประเทศที่ออกมา แท้ไม่แท้ให้ดูตรงนี้ฮะ
อ่าอ่าอ่า
นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยคือไม่แท้เลยนี่ฮะช่วงล่างถึงบอกว่าเป็น Tein นะ
หนุบมากเลยอ่ะ
นี่ผมปล่อยมือนะฮะ ปล่อยจากพวงมาลัยนะครับ
โอเค
ศูนย์ค่อนข้างตรงนะฮะ เราเซ็ตมาให้หมดแล้วล่ะ
โอ
กับซูโม่คาร์โช้ค
้
Tein กับโช้คเดิมต่างไงพี่ตั้ม
คือการทำงานของโช้คเนี่ยมันก็คือมันมีสองช่วงเนาะก็คือช่วง
อ่าฮะ อ่า
bump bump คือช่วงที่ลงกับ
อืม
เด้งขึ้นมาเขาเรียก rebound
อืม
ถ้าโช้คทั่วไปมันก็คือ
บาสเกตบอล
ไม่ใช่
อ๋อ
นั่น
คนละ
ไม่ใช่โอเค
นั่น rebound บาส
อ๋อ โอเค
<laughs> ก็คือโช้คทั่วไปเนี่ยก็คือลงแล้วก็ขึ้นมาค่อยๆหนืด
อ่าฮะ
อ่าแต่ว่า Tein เนี่ยสามารถปรับความหนืดได้
อ๋อ
นั่นหมายความว่าเวลารถวิ่งด้วยความเร็วสูงเนี่ยเราปรับหนืดได้
อ่าฮะ
มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเวลามุดหรือว่าขับความเร็วสูงแล้วเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ย มันจะมั่นใจมากขึ้น ช่วงล่างจะไม่ย้วย
อื
อ่าปรับระดับได้ด้วยนะครับ
ม
อันนี้คือข้อดีของของของโช้ค strut ปรับเกลียว
อืมอืม อ่ะ นี่ไงพี่ตั้ม เรามาดูภายนอกกันบ้างละนี่ไงที่ผมบอกว่า Modulo นี่ได้ตัวนี้ต่าง นี่ครับพี่ตั้มกระจังหน้าข้างล่างจะเป็นเงาโครเมียมข้างบนจะเป็นดำใช่เนาะจริง
อ๋อเป็นโครเมียม คือถ้าเป็นตัวธรรมดามันจะเป็น
มันจะเป็นตะแกรงทีๆ
ตะแกรงธรรมดา
ใช่หรือตัวเช้งแล้วเนี่ยหนึ่งสี่ขึ้นนะครับ
อ๋อ โอเค อ่าฮะ
ตรงนี้มันจะไม่ได้นะครับได้เป็นรังผึ้งเลย
โอเค อ๋อโอเค
นะครับเนาะ
ก็คือเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเขาเลย Modulo
Modulo เลยดูก็รู้ Modulo
โครเมียมตัดกับสีดำ
ใช่ นี่ Modulo แท้
โอเคแล้วก็ part อีกใช่ไหม
อ่าแล้วก็นี่ชุดแต่งพี่สเกิร์ตรอบคันเลยนะครับของ Modulo
โห โฉบเฉี่ยวมากอะ
อ่าฝาคาร์บอนเนี่ยเปลี่ยนมานะครับ
ดูนะครับ เว้า
ซูโม่ให้นะซูโม่ให้นะฝาคาร์บอนอ่า
อืม
ล้อแม็กครับพี่ตั้ม
สัญลักษณ์นะครับยี่ห้อยอดนิยม
อากนะเลยเนาะแบรนด์ฮิต
อืม
เนาะนี่ ซี ยี่สิบแปดนะครับมากับยางแก้มเตี้ย
โอ้โห
ผมบอกเลยว่าโคตรลงตัว
สวยมาก
สวยไหม
ขาวล้อทอง
ล้อทองเนาะเอ
พิมพ์นิยมเลยพี่การ์ดใช่ไหม
อ เนาะหาไม่ได้นะพี่ผมบอกเลยใครได้คันนี้ไปคุ้มไม่ต้องหานี่
โอ้
ได้ไปท่อชุดหนึ่ง นะครับเนาะ
สเกิร์ตหลัง
ใช่
มี diffuser ด้วยนี่เห็นไหม
อ่าแล้วที่เพิ่มให้คือนี่ H แดง H แดง
อ๋อโล โลโก้สัญลักษณ์ความแรงอีกหนึ่งสัญลักษณ์ความแรง
ใช่ไม่ต้องไปเปลี่ยนกันแล้วคือขับไปรับสาวเลยดีกว่า
อ่า <laughs>
เนาะ ฟิล์มนี่ก็เปลี่ยนให้นะครับตามวัยรุ่นเลย
ฟิล์มออกสีฟ้านะครับโทน่ฟ้าเขียวสวยมาก
ใช อ่า เซรามิกนะพี่เซรามิก
โอ้
เออ
ข้อดีของฟิล์มเซรามิกคืออะไรครับพี่กัส
ก็ปูกระเบื้องเนี่ยไม่แตกไม่ร้าว
ไม่ใช่
เอาไม่ใช่นั่นกระเบื้องนั่นกระเบื้องใช่ป่ะ
นั่นหลังคาบ้าน
ก็คือ มันมืดกลางคืนนะกลางวันเนี่ยใสมองเห็นชัดจากด้านนอก
อ่า คือมองจากข้างในเนี่ย
ออกมาชัด
ปกติถ้าฟิล์มทั่วไปเนี่ย
อ่า
มองจากข้างนอกมามันมืด
ใช่
ไอเซรามิกอะก็มองข้างนอกมันมืดเหมือนกันแต่ว่ามองจากข้างในอะสว่าง
ใช่ สว่างนะครับคือกรองแสงได้ดีกว่าแหละ
อ๋อ โอเค อ่าอ่าอ่า
นะครับเนาะไงก็ฝากด้วยครับ Civic นะครับ
ครับ ครับผม
เอฟบีนะครับตัว MODULO คันนี้ด้วยผ่อนเท่าไหร่ครับพี่ตั้ม
เอฟ บียอดนิยม เบาๆเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น
แปดพัน ฟรีดาวน์นะครับชุดแต่งไม่ต้องบอกนะครับแถมให้เต็มไปแล้วรีวิวไปแล้วนะครับ
ครบเลย เติมน้ำมันอย่างเดียวเลย
เออภายในภายนอกเนี้ยผมบอกว่าให้หมด
ใช่ครับ
เราไม่ใช่มารีวิวแล้วถอดนู่นถอดนี่เนาะ
ใช่ครับ
เออเราให้ตามนี้เลย
มาสภาพนี้เราให้ไปสภาพนี้เลย
อ่าได้ไงฝากคันนี้ใครสนใจก็ติดต่อใต้คอมเมนต์นะครับหรือโทรมาเบอร์ข้างล่างนี้นะครับเนาะ
อ่า เงินเดือนหมื่นกว่าบาทก็ออกได้อย่าลืมนะครับ
ไงก็ เออสบายอยู่แล้วเนาะแถมทุกอย่างฟรีทุกอย่างเหมือนเดิมที่ซูโม่ให้
ใช่ ใช่ครับ
นะครับเนาะก็ฝากกับ อี พี นี้ด้วยนะ
ครับผม
วันนี้ลาไปก่อนกับคู่ซีซูโม
ซูโม่่
เดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อนไหว้พระไหม
ไปได้
ไหว้พระนะ
เก่งจีน
อ่าอันนี้เราอยู่ศาลเจ้าเท่ากงประเวศ
ศาลเจ้าพ่อ ปึ้นปึ้นเท่ากงประเวศ
พึ่งเท่ากงเนาะ
เข้าแล้วจะร้อนไหมพี่กัส
โอเค ไม่ไม่ร้อนนะแต่แดดร้อนกว่า
อ๋อโอเคถ้าร้อนก็เอาร่มนะ
โอเค อ่า